นี้ในคลิปนี้นะครับ ลุงอาลีจะมาสอนเทคนิคไพ่ ที่ใช้ในการโกง รวมถึงในการที่จะเอามาเล่นเป็นมายากล เทคนิคอันนี้ สามารถนำไปผสมแล้วก็ใช้ได้กับหลายๆอย่างนะครับ ในขั้นแรกจะเอาไพ่ทำนายวางไว้ก่อน ตัดไพ่ออกไปทั้งหมด 3 แล้วก็วางทับ แบ่งตัดออกไป แล้วก็จะแจกไพ่เรื่อยๆจนกว่าจะบอกว่าหยุด ท่านผู้ชมบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นหยุด ไพ่ใบที่บอกว่าหยุดจะตรงกับไพ่ใบที่ตั้งเอาไว้ก่อนแบบนี้ นะครับ เทคนิคนี้เราเรียกกันว่า bottom deal หรือว่าการแจกไพ่ใบล่าง ลุงอาลีเอามาใช้สำหรับในการสร้างเนื้อเรื่อง ทำให้ผู้ชมมีความสนุกเกี่ยวกับมายากลไพ่นะครับ สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะไปทำในเรื่องอื่น แล้วแต่ความปรารถนาของท่านนะครับ เราจะมาพูดถึงเทคนิคกันนะครับ ในขั้นที่ฝึก ให้ใช้ไพ่ประมาณสัก1 ใน 3ของทั้งหมด ในตอนแรกก็ หงายไว้ก่อน ดูการฝึกในขั้นแรกนะครับ แบ่งออกเป็นแจกธรรมดา แจกใบล่าง การแจกใบล่างคือดัน แล้วก็เอานิ้วชี้ช่วยดัน แล้วก็เอานิ้วกลางช่วยดึงกลับ แบบนี้นะครับ เอานิ้วกลางช่วยดัน ในขณะที่ช่วยดัน ไปบน ดึงกลับ ใบล่างดึงออก ดันเพื่อบังใบล่างที่จะดันออกมา ดูนะครับ ในตอนแรกๆเวลาที่ฝึกนะครับให้ ดึง ทั้งจากด้านบนแล้วก็ด้านล่างเพื่อให้มีความคล้ายคลึงกันแบบนี้นะครับ 1 2 3 ท่องเป็นจังหวะก็ได้ 1 2 ใบที่3 1 2 3แบบนี้นะครับ1 2 1 2นะครับ เป็นเทคนิคสำหรับมายากลที่ควรเรียนรู้ แบบหนึ่งเรียกกันว่าการแจกไพ่ใบล่าง มันจะเกิดความมหัศจรรย์ได้อย่างเช่น ท่านอาจจะเตรียม แจ็ค แหม่ม แล้วก็คิงเอาไว้ก่อน นะครับ ง่ายๆคือตัดไพ่3กอง ตัดแบ่ง ออกไปแล้วก็วางไว้1 2 3 1 2 3 1 2 3ก็คือเอาแจ็คแหม่มคิงวางไว้ด้านล่าง แบบนี้นะครับ1 2 3ใบนี้ก็คือดัน1 2 3ใบนี้ก็คือดัน1 2 3ใบล่างสุดก็คือดันแบบนี้ เป็นเทคนิคแบบหนึ่ง ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน เรื่องจังหวะให้มันดูคล้องจองคล้ายคลึงกัน จะประสบความสำเร็จได้ในเวลา สักนิดหนึ่ง อดทนแล้วก็ฝึกฝน กดไลค์กดติดตาม ลุงอาลีสอนมายากลต่อๆไปขอบคุณนะครับ